เป็นพื้นที่อันตรายพี่
ผมว่าคือ ลงไป นี่ครับโอ้โหเรียบร้อยดอยดำ ร้านนี้แม่ค้าสวยมาก
เป็นชาติ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่และเรากำลังจะไปที่อำเภอเวียงแหงทริปนี้ครับมีน้องมาด้วยหนึ่งคน ครับ น้องทอนครับน้องทอนไม่ค่อยนอนครับไม่รู้ทำอะไรครับ ขวัญใจด่านตรวจ อำเภอเวียงแหงเนี่ยนะครับ เป็นอำเภอที่ธรรมชาติถูกเก็บซ่อนเอาไว้ เพราะว่าอำเภอเวียงแหงเนี่ยมันไม่ใช่อำเภอทางผ่าน ใครจะไปคือแบบต้องตั้งใจเข้าไปจริงๆนะครับ ทีเนี้ย อำเภอเวียงแหงเนี่ยมันเลยได้ รับสมญานามว่า เมืองลับแลแห่งเชียงใหม่
เราขับรถเข้าประตูเมืองเวียงแหง สถานที่แรก ที่เปรียบเสมือน สถานที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง นั่นคือเลาวูประตูเวียงแหง และพนักงานต้อนรับสาวน่ารักคนนี้ครับ
ร้านกาแฟวิวดีมากเดี๋ยวลองขึ้นไปดูกัน นี่ครับถ้าเรามาเวียงแหง พอเข้าประตูปุ๊บ วิวแรกที่เราจะได้เห็น ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับ4 โมงกว่าๆหนาวมากหนาวมากจริงๆ เดี๋ยวคืนนี้เราจะขึ้นไปพิชิตดอยดำกัน เดี๋ยวลองไปดูกันครับ ดอยดำเป็นไง
ได้เวลาบอกลาเลาวูประตูเวียงแหง และพนักงานต้อนรับสาวน่ารัก ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ ตัวอำเภอเวียงแหง แต่ผ่านมาได้เพียง 500 เมตร เราได้สะดุดตากับร้านกาแฟอีกหนึ่งร้าน ซึ่ง เป็นร้านกาแฟที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว และจิตวิญญาณในความเป็นตัวของตัวเอง ร้านนี้ชื่อว่าร้านอกิปู เสน่ห์ของร้านอกิปูการ์เด้น นั่นคือ คุณจะกินเท่าไหร่ก็ได้ และคุณจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลยแก้วนึงครับ ที่นี่กาแฟ ปลูกเองป่ะครับ
กาแฟปลูกเองค่ะทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ
อืม ผมจะถามว่าไอชุดที่ใส่เนี่ยครับเขาเรียกว่าชุดอะไรอะครับ
เป็นชุดชนเผ่าค่ะชุดชาติพันธุ์เรียกว่าชนเผ่าลีซูค่ะ
ชนเผ่าลีซู
ค่ะ
อ่ะอันนี้ถามโดยผมไม่รู้เลยนะลีซูกับลีซอเนี่ยเหมือนกันไหม
ค่ะ จริงๆเป็นเผ่าเดียวกันเพียงแต่ว่าถ้าคำว่าลีซอมันจะไม่มีความหมาย
อืม อ
เนาะจืริงๆถ้าสมมติถ้าลีซูอ่ะมันจะมีความหมายค่ะหมายถึงผู้ใฝ่เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม อืม
เพราะฉะนั้นคือก็โดยปกติคนทั่วไปเขาจะรู้จักคำว่ารีซอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่แบบหลักๆจริงๆอยากให้เรียกเหมือนแบบเวลาเขาเรียกแมวกับม้งอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหมือนแบบถ้ารีซูจะเป็นคำที่สุภาพกว่ามีความหมายกว่าค่ะ
ครับ อืม นี่ครับผมจะมาชิม
น้ำสตรอเบอรี่
น้ำสตรอเบอรี่ของที่นี่ครับ อร่อยมากครับ อืม แก้หนาวได้ดีมาก นี่ร้านอากิปุครับ สวยมาก
วิวเหรอพี่
แม่ค้าสิ <laughs> ไอทอนมันบอกให้เล่นเมื่อกี้
การสนทนากับสองสาวร้านอกิปูสนุกมาก จนทำให้เราลืมเวลา และเดินทางมาถึงตัวอำเภอเวียงแหงช้ากว่าที่กำหนด
ตอนนี้เวลา6 โมงครับ เพิ่งถึงตัวอำเภอเวียงแหง ยัง ไม่ถึงทางเข้าดอยดำเลยครับ ดูกันว่าวันนี้ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเติมเสบียงกันก่อนครับ
มาม่ากับปลากระป๋อง ก็คงเป็นอาหารกันตายสำหรับนักเดินทางจรๆอย่างผมอีกเช่นเคยครับ
โอเค เดี๋ยว ไปลุยกันต่อ
และการไปถึงดอยดำ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
เฮ้ย ดินเละตุ้มเป๊ะล่องลึกมากครับ ป่ะเดี๋ยวลอง เดี๋ยวเข้าไปให้สุดถ้างั้นเปลี่ยนจากมาทางดอยดำเดี๋ยวลองเข้าไปให้สุด เวียงแหงก็คือไปเดี๋ยวขึ้นไปทางเปียงหลวงไปทางหลักแต่งเปลี่ยนแผนกันแล้วกันนะครับ คืนนี้ โอเคป่ะ ตอนนี้เวลา 1:34 น.ครับ คือดอยดำ จุดหมายปลายทางเราทริปนี้ ขึ้นไม่ได้เหลือเวลาอีกเหลือระยะทางอีกนิดเดียวเอง
เฮ้ย แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ หาที่พักก่อน
ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ เมื่อหัวหน้าศูนย์วิจัยโทรกลับมา
หัวหน้าเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยแปกแซมเขาโทรมา confirm แล้วครับว่า ขึ้นไปนอนได้ไปคืนนี้ไปแปกแซมกัน จากตรงนี้ไป แปกแซมก็ประมาณ 25 กิโลเมตรครับ 44 นาที ลุยครับ
การเดินทางเข้าศูนย์วิจัยบ้านแปกแซม ไม่แนะนำให้เดินทางตอนกลางคืน เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ติดชายแดน และฝั่งพม่าก็ยังมีการสู้รบอยู่ ยังเป็นพื้นที่ที่อันตราย และก่อนจะเข้าไปแนะนำให้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้งครับ
ฮัลโหลครับหัวหน้าครับผมคนที่โทรหาหัวหน้าเมื่อกี้อะครับผมมาถึงหน้าด่านแล้วครับ ประตูปิดครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณหัวหน้าศูนย์วิจัยบ้านแปกแซม ที่ให้ นักเดินทางพเนจรได้มีที่ซุกหัวนอนในคืนนี้
พี่สวัสดีครับโทษทีครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
โทษทีครับโทษทีมาดึกเลย ขอโทษที่รบกวนครับพี่
ครับ มันเป็นพื้นที่อันตรายพี่เกินตรงนี้ประทัดเนี่ยมันดังข้ามฝั่งเนี่ยนะ
ไหลรถเข้าไปบนเรือพี่ก็จะปิดประตูได้ครับ
แต่ว่าอากาศมันโอเคนะ
ครับ เรียบร้อยครับได้ที่นอนแล้ว เดี๋ยวค่ำคืนนี้ครับล่ำลากันไปเท่านี้ก่อนพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ที่บ้านแปกแซมครับ ที่บ้านแปกแซมเนี่ยครับเป็นสถานีวิจัยเกษตร ที่อยู่ติดกับชายแดน ไทยพม่าครับ อากาศที่นี่จะเย็นทั้งปี วันนี้โชคไม่ดีไม่เจอหมอก แต่โชคดีได้เจอวิวครับ ครับนี่คือเส้นทางวันแรกที่เรามาเราเริ่มจากเชียงใหม่ แล้วเราก็วิ่งขึ้นมาครับสายแม่ริมเชียงรายนี่ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้ามาอำเภอเวียงแหงครับ เมื่อวานจุดชมวิวที่เราจะขึ้นไปคือตรงนี้ครับจุดชมวิวดอยดำ แล้วก็ เราก็ขึ้นไม่ถึงก็เลยต้องลงมา ก็เลยขับรถมาที่ตรงนี้ที่เราอยู่คือบ้านแปกแซมครับ เป็น สถานีสาธิตบ้านแปกแซม นี่คือจุดที่เรานอนครับ
ไปแล้วคุณป้า ลาก่อนครับ มีโอกาสจะขึ้นมาพักใหม่นะครับ ครับผม